ขอแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับธุรกิจ 4 ธุรกิจที่ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยนะคะมีการฟื้นตัวแบบก้าวกระโดด แล้วก็มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ธุรกิจแรกก็คือพลาสติกกระดาษปิโตรเคมี อันนี้เพิ่มสูงขึ้นเลย เพราะว่าคนไทยก็มีการสั่งอาหารบริการส่งอาหารเพิ่มมากขึ้นทำให้มีการใช้พวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์พลาสติกหรือกระดาษเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง 300% ในช่วงที่ผ่านมานะคะทำให้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรม อย่างเช่น ตำแหน่งงานที่จะต้องไปทำธุรกิจเหล่านี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากถึง 19.6% นะคะแล้วก็ในพื้นที่ที่มีการรับสมัครคนที่เป็นตำแหน่งเหล่านี้ในธุรกิจพลาสติกกระดาษเนี่ยก็จะเป็นภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าประกาศงานจาก 2 จังหวัดเนี่ยเพิ่มขึ้น 30-40% เลย ถัดมาก็คือแน่นอนคือธุรกิจ IT ธุรกิจ IT ก็ด้วยเรื่องของ Digital Transformation ที่แทบจะทุกบริษัทต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันนี้ไม่ใช่แค่บริษัทนะคะภาครัฐเองก็มีการปรับเปลี่ยนช่วงที่ผ่านมาการ develop แอปใช้แอปต่างๆจะเห็นว่ามีเยอะขึ้นมาก แล้วก็ในสายงานนี้ก็ต้องการใช้คนที่เรื่องของ software developer เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก ก็ในบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดเล็กเนี่ยแม้ว่าจะมีพนักงานน้อยกว่า 50 คนเนี่ยในสัดส่วนของการประกาศเนี่ยเรียกว่ามากกว่า 60% เนี่ยหาคนที่เป็น IT เข้าบริษัท เพราะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการหารายได้ของตัวเองให้ไปอยู่ในรูปแบบของออนไลน์มากขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ถัดมาก็ภาคการผลิตจริงๆก็สอดคล้องกับในเรื่องของมาตรการของทางรัฐบาลนะคะพอทางรัฐบาลเนี่ยเริ่มมีการผ่อนปรนเรื่องการควบคุมนโยบายที่เกี่ยวข้องกับโควิดเนี่ยก็ทำให้เกิดความมั่นใจในการจ้างงานมากขึ้น คนฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นทำให้มีการหาคนเข้าไปสู่ภาคผลิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีการประกาศหาเจ้าหน้าที่ในตำแหน่ง officer ระดับเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นถึง 79.5% นะคะก็เป็นสัดส่วนมากกว่า 40% ของประกาศงานที่ในภาคการผลิตเนี่ยหาทั้งหมดนะคะซึ่งจังหวัดที่มีการประกาศหาเยอะมากก็จะเป็นชลบุรีนะคะตรงนี้สูงมากๆก็คืออยู่ที่ 16.5% ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแพทย์แล้วก็เภสัชกรรม ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจรักษาออนไลน์โรงพยาบาลหลายๆที่เริ่มให้มีการนัดหมายกับแพทย์แล้วก็การพูดคุยกับแพทย์ออนไลน์ซึ่งทำให้งานที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์และเภสัชกรรมเนี่ยเติบโตขึ้นมากแล้วมีการหาบุคลากรเข้าไปทำงานในสายงานนี้เยอะมากนะคะ สายงานที่ popular ที่สุดก็แน่นอนคือ IT นะคะ อันนี้ไม่ว่าจะธุรกิจประเภทไหนเนี่ยก็ต้องการคน IT เข้าไป เพราะว่าเป็นเรื่องของ Digital Transformation เรื่องของการขายถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นไม่ได้ขายออฟไลน์เปลี่ยนเป็นขายออนไลน์ พนักงานด้านการขายด้านบริการลูกค้า แล้วก็ด้านพัฒนาธุรกิจเนี่ยก็ยังเป็นสายงานที่ popular นะคะ งานด้านวิศวกรรมก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ popular เหมือนกัน แล้วก็ด้านการตลาด ซึ่งอาจจะเปลี่ยนรูปไปเป็นการตลาดดิจิทัลที่เพิ่มมากขึ้น ต้องการคนที่เป็น skill ทางด้านดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็งานเช่นงานบัญชี แม้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะผันผวนนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูจริงๆจากกราฟนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ทาง JobDB เองเนี่ยสำรวจในกลุ่มคนที่ทำงานนะคะ ในช่วงเปรียบเทียบปี 2564 กับปี 2563 จะเห็นว่า 5 สายงานนี้เนี่ยจะเรียกว่าประมาณ 38-41% เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีเงินเดือนเพิ่มสูงขึ้น จากคนที่ทำงาน IT ทั้งหมด 100% เนี่ยประมาณ 41% ได้รับเงินเดือนที่เพิ่มสูงขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยมีคนประมาณ 29% เนี่ยที่อาจจะได้เงินเดือนที่ลดน้อยลง และประมาณ 30% ที่ได้เงินเดือนคงที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มสายงานที่ popular อย่างเช่น ไอที งานขายงานการตลาด งานด้านการศึกษา สุขภาพโภชนาการ แล้วก็เรื่องของงานธุรการกับทรัพยากรบุคคลนะคะอันนี้เป็นกลุ่มที่หลายบริษัทเนี่ยพยายามจะหาคนเก่งๆในสายงานเหล่านี้เข้ามาทำให้มีการเรียกค่าตัวเพิ่มสูงขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจะเพิ่มจะลดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถที่คนที่อยู่ในสายงานเนี่ยต้องปรับตัวเพิ่มทักษะแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นที่ต้องการในบริษัทแล้วสามารถเรียกค่าตัวได้นะคะ